ทีนี้มาปัญหาก็คือว่านอกจากเราได้ท่อนพันธุ์ต้านทานที่ดีแล้วเนี่ย
ครับ
การจัดการก็ต้องด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
คือคือจริงๆเนี่ยผมมีหนังสืออยู่แต่ว่า
ครับ
หนังสือนี้อาจจะโชว์ให้เห็นก่อนก็แล้วกันหนังสือนี้พิมพ์โดยมูลนิธินะครับแล้วก็
อ๋อครับ ครับ
มันมี คิว อาร์ code ถ้าสมมุติว่าใครสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ code
อ๋อเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้นะครับ
เป็น copy ได้ซึ่งมันมีเนื้อหารายละเอียดเยอะ
ครับ
บอกถึงการทดลองที่ทดสอบมา สิบเอ็ด การทดลองในช่วง สี่ห้า ปีแล้วก็ผลสุดท้ายได้แต่ละพันธุ์ออกมาลักษณะของแต่ละพันธุ์หน้าตาเป็นยังไงอะไรต่างๆเหล่านี้ทุกคนก็สามารถเอาไปเอาไปดูได้ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นหนังสือที่ดีเล่มหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนี่คือรายละเอียดทีนี้
ครับ
ในตัว สามพัน เนี้ย
ครับ
อีกที่หนึ่งเนี่ยจะค่อนข้างดีกว่าเพื่อน
ครับ
ในแง่ของผลผลิตเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ใช้ได้แหละ ผมยกตัวอย่างนะ
ครับ
ตอนที่เรารวบรวมมาแล้ว สิบเอ็ด การทดลองเนี่ย เกษตรศาสตร์ห้าสิบได้ สี่จุดเจ็ด ตัน
ครับ
อิทธิหนึ่งได้ สี่จุดสอง แต่อิทธิสองได้ สี่จุดห้า
อืม
สี่จุดห้า ตันต่อไร่นะ
ครับ
แต่แป้งเนี่ย เค ยู ห้าสิบ ได้ประมาณสัก ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อิทธิหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบห้า แต่อิทธิสองเนี่ยได้ประมาณแค่ ยี่สิบ อันนี้จากแค่ สิบเอ็ด การทดลองนะเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าแต่ละพันธุ์เนี่ยมันจะมีจุดอ่อน
ครับอาจารย์
ต่างกันจุดแข็งต่างกัน
อันนี้คือ condition เหมือนกันครับอาจารย์สภาพดินสภาพน้ำการให้ปุ๋ยครับ
อันนี้ condition เหมือนกันจาก สิบเอ็ดการทดลองใช่สิบเอ็ด การทดลองทุกอย่างให้เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันหมด ครับ
ทีนี้
ตัวแปรเหมือนกัน
ในตัวมันเองเนี่ยพันธุ์อิทธิหนึ่งเนี่ย
ครับ
ปลูกได้ทุกดินเนี่ย จะเป็นดินเนื้อหยาบคือดินทรายหรือว่าดินค่อนข้างเหนียวหน่อยเป็น
อืม ครับ
อิทธิหนึ่งก็โอเค แต่ถ้าเป็นอิทธิสองกับอิทธิสามเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างจะชอบดินเนื้อหยาบหน่อย
เลือกที่อยู่
เลือกที่อยู่อันนี้ไอ้ดินหนักๆดินเนื้อละเอียดเนี่ยไม่ไม่ค่อยชอบดินเนื้อละเอียดก็หมายถึงดินเหนียวอะไรพวกนี้ไม่ค่อยชอบ
<laughs> เลือกดิน <laughs> ครับ ครับ อืม ครับ
แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า อิทธิหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าฝนชุกๆโรคหัวเน่าก็จะเกิดนะมันก็จะอ่อนแอต่อการเป็นโรคหัวเน่าอันนี้ก็ก็ต้องระวังไว้ผมยังไม่มีข้อมูลชัดเจนในส่วนที่เราทดสอบนะ
ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าวิธีหลีกเลี่ยงก็คือว่าอย่าเอาอิทธิหนึ่งไปปลูกที่ลุ่ม
ที่ลุ่มอ่าปลูกที่ดอน
ที่กึ่งลุ่มก็อย่าไปปลูก
ครับ
ปลูกที่ดอนอันที่สองก็ยกล่องมาหน่อย
ครับ
ถูกไหมไม่ยกล่องก็ไม่ได้เพราะว่าเราไม่ต้องการให้หัวมัน ฉ่ำน้ำอ่ะนะยิ่งปีนี้ ฝนมันเริ่มเริ่มดีเนี่ยช่วงฤดูช่วงหลังๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ครับ
หัวเน่าอาจจะเกิดได้สำหรับอิทธิหนึ่ง
ครับ
นะครับผมเรียนอย่างนี้ว่า เอ่อไอ้พันธุ์ต้านทานทั้ง สามพันเนี่ยไม่เฉพาะในเมืองไทยนะ
ครับ
ที่เวียดนามเขาก็มีเหมือนกันเขาก็ทดสอบเหมือนกัน
อืม
แต่ที่เวียดนามเนี่ยเอ่อเขาก็แนะนำนะสองสามพันนี่เหมือนกัน
ครับ ครับ
ถูกไหมเพราะเขารู้ว่ามันต้านทานไงเพราะฉะนั้นเขาก็ปลูกไปแล้วอย่างที่ผมบอกไปคราวที่แล้วว่าไอ้พันธุ์ต้านทานชุดนี้เนี่ยเวียดนามเราปลูกไปเป็นเป็นแสนไร่เลยนะณวันนี้นะ
อืม เขาเร็วกว่าเราเยอะนะครับ
เขาเร็วกว่าแต่ว่าแต่ยังไงก็ตามไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราเกษตรกรเราเก่งอยู่แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมว่าเราปรับตัวได้ขอให้มีข้อมูลอย่างละเอียดให้เข้าใจมันเนี่ยเดี๋ยวเวลาเอาไปปลูกเนี่ยมันก็สามารถที่จะปรับได้หมดนะครับผมว่าผลผลิตที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ก็คืออันนั้นจากการทดลองของนักวิจัยเขาเขาทดสอบแค่สิบเอ็ด
ครับ ครับ ครับ
สิบเอ็ดการทดสอบเอง
ครับ
แต่ถ้าเกษตรกรไปปลูกที่ตัวเองอะไรตัวเองเราก็รู้อยู่แล้วมันสำปะหลังเนี่ยต่างที่ต่างถิ่นต่างคนเนี่ยมันจะมีการตอบสนองต่างกันแน่นอนครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาไปนิดหนึ่งก็คือ
ครับ
ในตัวพันธุ์ต้านทานเนี่ยก็ต้องบอกว่าอย่างพันธุ์อิทธิหนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอ่ออาจจะเป็น โรคใบด่างอยู่บ้างนะ
ครับ
ถ้าคุณปลูกร้อยต้นเนี่ยคุณอาจจะเจอหนึ่งต้นสองต้น
อ๋อน้อยมาก
น้อยมากไม่เกินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เกินอ่ะผมว่าที่เราของเราเนี่ยเจอประมาณจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่บางคนบอกสี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่เป็นไร
ครับ
ถือว่ายังน้อยร้อยต้นเจอสี่ต้นสมมุติเนี่ย ก็แสดงว่าถ้าคุณเจอแบบคุณถอนทิ้งให้หมด
อืม
นั่นคือจุดด้อยมันที่เรายังเห็นอยู่แต่อิทธิสองอิทธิสามเนี่ยยังไม่เจอ
วิธีครับ ครับ อืม
พอไปปลูกในแปลงปั๊บมันยังมันยังไม่เป็นโรคนะครับอันนี้ก็ก็ถือว่าอันนี้คือลักษณะ แล้วเดี๋ยวเวลาท่านไปปลูกแล้วทดสอบในที่ของท่านเนี่ยเกษตรกรนะท่านก็จะมีคำตอบออกมาเยอะแยะเลย
อาจารย์ครับผมได้ยินมาหน่วยงานราชการเนี่ยมีนบมส นบมสก็คือเป็นเขาเรียกว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบนโยบาย
ครับ
ด้านมันสำปะหลังโดยตรงใช่ไหมครับอาจารย์อาจารย์พอจะมีข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยงานนี้ไม่ทราบทำอะไรหรือเปล่าครับ
ครับ เอ่อ ที่จริงชื่อเต็มเขาคือคณะกรรมการนโยบายบริหารจัดการมันสำปะหลัง
นบมสนะ ครับ
ที่จริงเราวงเล็บไปแห่งชาตินะ <laughs> คือ
โอ้ ก็คือเป็นแม่งานเลยนะครับอาจารย์
เอาเอาเท่าความหมายนะเพราะว่า
ครับ
เอ่อซึ่งคณะกรรมการนี้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเป็นประธาน
อ๋อแสดงว่าพาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์เป็นเฮด
ใช่ เอ่อแล้วก็มีกระทรวงเกษตรมีสมาคมมี สำนักงบประมาณมีใครต่อใครก็ไปนั่งอยู่ในเป็นกรรมการในชุดนี้นะ ก็ก็น่าจะเป็นกรรมการที่ขับเคลื่อน ทุกเรื่องเกี่ยวกับมันสำปะหลังถูกไหม
โอ้ก็ใหญ่นะครับอาจารย์
ทุกเรื่อง ทุกเรื่องความหมายก็คือทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำถูกไหม
ปลายน้ำหมดเลยครับตั้งแต่
ถูกไหม
raw mat ถึง finish product
เป็นตัวขับเคลื่อนหลักในการที่จะทำให้
ครับ
อุตสาหกรรมมันสำปะหลังของประเทศไทยนี่มันได้รับการพัฒนาถูกไหมหรือพูดง่ายๆว่าถ้าปีที่แล้วเราส่งออกได้แสนห้าหมื่นล้าน
อืม ครับ
ก็ต้องพัฒนาให้มันมากขึ้นก็คือว่าต้องไม่ต่ำกว่าแสนห้าหมื่นล้านคุณจะมีมาตรการอะไรในการที่จะขับเคลื่อนไปถูกป่ะ
อืม
แล้วมันก็มีหลายเรื่องนะที่ต้องคุยเพราะฉะนั้น
ครับ
ถ้าถามผมเนี่ย ผมก็ยังหวังว่า คณะกรรมการชุดนี้จะเป็นตัวผลักดัน แผนต่างๆให้มันบรรลุเป้าให้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ที่ต้องช่วยกันคิดอะ ถูกไหมครับว่าช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อจะแก้ไขปัญหาพวกนี้แล้วต้องจริงจังกับมัน
แสดงว่าอาจารย์ครับหน่วยงานพวกกรมวิชาการเกษตร พวกพืชไร่อะไรนี้ก็อยู่ under ของนี่หมดเลยหรือเปล่าครับ
ก็เป็นเป็นกรรมการอยู่ชุดนี้ก็เข้าไปอยู่ในนบมสเนี่ยกระทรวงเกษตรคือพวกนี้ก็คือต้นน้ำ
เป็นกรรมการใช่ไหมครับ โอ้ ครับ
ฝ่ายต้นน้ำก็มาอยู่ตรงนี้หมดตั้งแต่กรมวิชาการเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรปลัดก็นั่งอยู่ในนี้หมดอะ
แสดงว่าอุตสาหกรรมก็อยู่ข้างในด้วยถูกไหมครับเพราะว่าเป็นแป้งด้วยคุมอุตสาหกรรม
อุตสาหกรรมก็น่าจะไปอยู่ตรงนี้แต่นี่อุตสาหกรรมผมไม่แน่ใจแต่ผมว่าเข้มข้นอยู่เพราะว่ามันเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่เพียงแต่ว่าไอ้คอนเทนต์จริงๆที่จะออกจากตรงนี้เนี่ยมัน
ครับ
มันมันมายังไงหรือมันมีอนุกรรมการแต่อนุกรรมการคุยกันรู้เรื่องไหม
ครับ
แล้วตอบกันมายังไงเพื่อจะส่งต่อว่า นโยบายพวกนี้แผนพวกนี้จะได้รับการแก้ไข เอาเป็นว่า ไอ้พันธุ์ต้านทานเนี่ย
ครับ
ยังไม่ได้ผ่านคณะกรรมการชุดนี้
ฮะ จริงป่ะครับ
<laughs> ที่ผมทราบ
อุ้ย แสดงว่าพวก
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังนะแต่ผมไม่รู้ว่าว่า
สมาคมแป้งนี้ก็ล้ำไปเยอะแล้วนะครับอาจารย์ปีหน้าจะได้เยอะอืม
ผมบอกอ้าวแน่นอน แน่นอนครับเพราะฉะนั้นภาคภาคของแป้งก็คือภาคเอกชนนะ
ครับ
ต้องรีบดำเนินการไปก่อนเลยถ้าไปรอราชการเนี่ยเราก็ไม่รู้เมื่อไหร่ ถูกปะ
ครับ
คือไม่รู้เมื่อไหร่ว่าโครงการมันจะได้รับการอนุมัติแล้วจึงจะ <laughs> ได้ทำต่อหรือเปล่าหรือว่า
โอ้
วันนี้มันมีข่าวใหม่มาอีกถูกปะ
ครับ
วันที่หนึ่งสิงหาเนี่ยบางทีไอ้โครงการนี้อาจจะโดนคือมันต้องใช้งบกลางไง งบกลางใช้ไปทำอะไรอ่ะใช่ปะมันก็อาจจะเป็นปัญหาอีลุงตุงนางเราก็ไม่รู้อ่ะ
อืม